สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ พามาชมนะครับ พระปิดตานะพระปิดตารุ่นดวงเศรษฐีนะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ จังหวัด นครพนมนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ได้รับความเมตตานะครับ จากหลวงปู่มหาศิลานะครับ เขียนอักขระเลขยันต์นะครับ ลงไปในพระผงนะครับ แล้วก็ พระเหรียญนะแต่วันนี้ เราจะยังไม่มีพระเหรียญมาให้ชมนะครับ เนื่องจากรุ่นที่ผมเอามานี้นะครับ เป็น พระผงนะครับ พีมวลสารนะออกใน วันพีมวลสาร นะหรือ จะเรียกว่านำฤกษ์พิเศษ นะครับ อ่านี่ นี่นะครับ องค์นี้ผมก็ได้ทำการแกะนะครับด้วยความที่แบบว่า อยากลุ้นเองนะไม่ได้แกะให้ชมนะครับไม่ได้ลุ้น นะไม่ได้ลุ้นแหมเล็บดำนะ <laughs> อ่านี่นะครับ ผมก็ แกะลุ้นนะครับก่อนที่จะเปิดคลิปนะ ก่อนที่จะเปิดคลิปก็อดใจไม่ไหวนะทุกคนทีแรกนะผมจองมานะครับได้ได้มาห้าสิบองค์นะครับแต่ตอนนี้นะตอนนี้เดี๋ยวนับนับนับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามองค์ นะครับเดี๋ยวผมจะขอแกะอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ นี่คือพระปิดตานะ เป็นนำฤกษ์พิเศษนะครับในวันพิธีพีมวลสารเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วน รายการอื่นนะครับเช่น รายการลุ้นนะครับลังลุ้นแล้วก็ พระเหรียญพญานาคปกองค์พระ ธาตุพนมนะเดี๋ยวก็ มาเปิดจองนะครับตอนที่พระใกล้ๆจะออกนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดจองอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับ ท่านใดที่ปิดทันนะฮะ ชุดนำฤกษ์พิเศษนะก็จะได้ชมความสวยงามกันก่อนนะครับถ้าหมดตรงนี้แล้วนะครับ ก็รอนะครับก็รอวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด นะครับจะออกอีกชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็พิธีนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้ง อ่า เดี๋ยวจะพามาชมภาพบรรยากาศนะครับในวันพีมวลสารนะครับอ่ะนี่นะครับขออนุญาตนะครับจากเพจ เอ่อน็อตข่าวสดนะนี่อ่ะผมก็ได้มา นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพีมวลสารนี่เดี๋ยวเราก็จะได้ลุ้นกันนะครับ ผมได้ลังธรรมดามานะครับลังนำฤกษ์ ผมไม่ได้มานะลังลังลังนำฤกษ์รู้สึกว่าจะจัดสร้างอยู่ที่ เก้าลังนะจองไม่ทันจริงๆนะครับ ส่วนลังธรรมดานั้นนะเก้าร้อยอ่าไม่ใช่เก้าร้อยขออภัยเก้าสิบเก้าลังนะฮะเก้าสิบเก้าลังผมก็ มียอดมาอยู่ นะมียอดอยู่นะ ก็เดี๋ยวก็ติดตามช่องอ้ายพาเพลินไว้สำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะลุ้นหลากหลายเนื้อนะก็ติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยว ตอนใกล้ๆสักประมาณอ่า น่าจะ เอ่อ วันที่หนึ่งเลยดีกว่าไหมนะอ่าจะดูอีกทีนึง นะครับเพราะว่าจะออกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับแล้วก็เริ่มพิธีพุทธาภิเษก เอ่อเวลาเจ็ดโมงนะครับเจ็ดนาทีนะครับทุกอย่างเจ็ดหมดเลยนะครับแม้กระทั่งนะครับที่ผมเปิดอ่าที่ที่ผมจองนะครับที่จองวัตถุ มงคลเนี่ยนะ เขาก็จะเขาเริ่มเปิดจองเมื่อวันที่เจ็ดแล้วล่ะนะครับตามศูนย์ อ่าเปิดให้ให้สำหรับผู้ ยกลังอะไรเงี้ยนะ พวกศูนย์จองอะไรเงี้ย นะครับก็เปิดจองเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนาที่ผ่านมานี่เองนะครับทุกอย่างลงที่เจ็ดหมดเลย นะครับ นี่ก็เป็นงานวัดพระธาตุพนมนะครับ นี่ ในวันพีมวลสารนะครับโอ้โหวัตถุมงคลหลากหลายพระเกจินะครับ มารวมหลอมนะครับ เป็นโลหะแผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็ท้องฟ้านะครับก็ เป็นสภาพแบบนี้นะ นี่ จะมองเป็น แล้วแต่คนจะมองนะจินตนาการเอา นี่นะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้ลุ้นกันนะครับมวลสารสุดยอดมวลสารมากทุกคน ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมวลสารมากๆนะครับแล้วก็ พระเหรียญพระโลหะเนี่ยนะก็โอ้โหหลายพระเกจิเลยแหละนะครับ อ่านี่ วันนี้นะครับ ผมก็มีมาให้บูชานะครับ เมื่อวะเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ทำการโพสต์ลงไปหน้าช่อง นะครับหลายๆท่านก็ทักมาเยอะมาก นะครับ ส่งออกต่างประเทศด้วยนะทุกคนนะต้องบอกเลยว่าถ้าวัตถุมงคลที่ออกวัดพระธาตุพนมนะครับไม่ต้องห่วงนะ คนต่างประเทศเตรียมเลยนะครับสำหรับ พี พี เอฟ ซี นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะรุ่นเจ้าสัวเหนือดวง นะเจ้าสัวเหนือดวงนะครับออกต่างประเทศเยอะมากนะครับผมน่าจะปิดจบอยู่ประมาณเกือบสิบลังนะครับ อ่า พี พี เอฟ ซี ผมค่อนข้างเยอะนะครับราคาก็มิตรภาพ นะปีนี้นะครับรอเลยนะครับรุ่นนี้นะครับปีนี้ก็จะเป็นพระปิดตาจินดามณีรุ่นดวงเศรษฐีออกพร้อมกับพระเหรียญนะครับ อ่าพระเหรียญเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมได้ search ไหมนะได้ได้ได้ search เก็บไว้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อน พระเหรียญ อ่านี่นี่ นี่นะอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ อาจจะเล็กมากเลยนะครับ นี่ ผมน่าจะมียอดอยู่ไม่กี่ยอดนะนะน่าจะมี อย่างละ สี่ห้าเหรียญนะครับมาไม่เยอะนะครับนี่ ก็จะมี น่าจะชัวร์ๆเลยน่าจะทองแดงนะครับ เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี ผมนี่ชอบเนื้อทองแดงกันมากที่สุดนะครับจากที่ผมประเมินมาแล้วนะ แล้วก็เนื้อชนวนนะครับ ชนวนมวลสาร นะที่เราได้เห็นมวลสารกันนะนะครับนั่นแหละนี่ก็จะเป็น อันนี้ที่เป็นมวลสารนะครับแล้วก็ทองแดงนะครับทองแดงโบราณ นี่ แล้วก็สามกษัตริย์นี่นะครับ แรงแน่นอนนะ ต้องบอกเลยหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นช่อนะก็สอบถามมาได้ นี่นะ งานช่อนะ สร้างเพียงแค่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าช่อหรือเปล่าเนี่ยอ่านะห้าสิบเก้าช่อนะทุกคนนะเดี๋ยว อ่าห้าสิบเก้าช่อนะครับเป็น เนื้อชนวนมวลสารนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ชอบแบบไหนเนื้อไหนเป็นกรณีพิเศษก็สามารถสอบถามมาได้ นะครับ ถ้าจองตอนนี้ก็จะถูกหน่อยนะครับถ้าจองหลังพระออกก็ ถ้าราคาขึ้นก็ขึ้นเลยนะอ่ะก็พูดตามตรงกันนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็นพระเหรียญนะครับก็จะออกคู่กับ พระปิดตานะครับแบบนี้เลยนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับ เหลือเพียงแค่สิบสามองค์สุดท้ายเออสิบสองสินะสิบสองเพราะว่าเดี๋ยวผมขอแกะอีกองค์หนึ่ง นะครับ อ่านี่ผมก็ได้แกะ ฉีกถุงไปนะครับก่อนที่จะทำคลิป นะทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปนะครับแต่มาแจ้งข่าวสารสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลงภาพอะไรไปเดี๋ยวหลายๆท่านก็ เข้ามาสอบถามกันเยอะนะครับจะได้ อ่ารู้ในคลิปนี้เลยนะครับจบในคลิปนี้ไปเลยนะว่า วันที่เจ็ดนะรอวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ พระจะมีจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลพระปิดตาจินดามณีแล้วก็พระเหรียญนะฮะพระเหรียญ อ่ารายการนี้นะจะมีลุ้นเหมือนกันนะฮะลุ้นเหมือนกันลุ้นอะไรบ้างนะครับมา ผมเห็นเขาประมูลแล้วนะครับโอ้โหพี่ๆรู้ไหม ไม่ต่ำห้าร้อยนะไม่ต่ำห้าร้อยนะถ้าที่ไหนขายห้าร้อยถือว่ากิ๊กก๊อกเลยนะ <laughs> ภาษาผมนี่ถือว่ากิ๊กก๊อกไปเลยนะแต่ผมก็แบ่งปันนะนะต้องขอ <laughs> ต้องขออนุญาตเลยต้องบอกว่าต้องมาแบ่งปัน พี พี เอฟ ซี นะฮะ หลายๆท่านอยากได้นะครับ ก็จัดให้แต่อย่างว่าเนาะจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างเพียงแค่ห้าร้อยองค์เอง นะครับนี่ ก็ท่านใดที่อยากจะเป็นในหนึ่งในห้าร้อยนะครับนำฤกษ์พิเศษพีมวลสารนะครับออกใน ในพิธีพีมวลสารก็ มา จับจองกันได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าไปหามาใหม่ก็ผมต้องบอกเลยว่าก็ถ้าผมไปหามาใหม่นะ ก็ได้ราคาที่ที่ผมปล่อยให้กับพี่พี เอฟ ซี บูชากันกับกับผมไปนี่แหละนะครับถ้าผมไปได้มาผมก็คือแบบเหมือนผมไป เอ่อซื้อไปพี่ เอฟ ซี ดีกว่าดีไหม นะเนี่ยวันนี้ พี เอฟ ซี เช่าผมไปเนี่ยอะแต่ผมขอไม่ระบุไม่ระบุราคาแล้วกันนะครับ อืมเดี๋ยวเผื่อ บางช่องเขาเปิดแพงอะไรเงี้ยเดี๋ยว เอ่อ ตัดราคาอะไรไม่เอาไม่เอาดีกว่านะครับก็ท่านใดสนใจผมเน้นสำหรับท่านใดที่แบบว่าสนใจจริงๆแล้วกันนะครับสอบถามเข้ามาในในในช่องทางแชทหรือโทรมาโทรมาสอบถามได้นะโทรมาหลอกถามก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องเช่าโทรมาสอบถามแอดไลน์มานะครับไม่จำเป็น อย่าอย่าท่านอย่าคิดว่าเฮ้ยคุณต้องเช่านะแอดไลน์มาต้องเช่าอะไรเงี้ยโทรมาต้องเช่าอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะครับโทรมาสอบถามอย่างเดียว พอนะครับ อ่า ราคานะครับผมเชื่อว่า ท่านเนี่ยนะครับก่อนที่จะติดต่อผมมานะครับหลายๆท่านเนี่ยท่านก็ต้องมีราคาในใจอยู่แล้วนะครับไม่เกินนี้ต้องโดนนะแต่ถ้าอุ้ยพอถามแล้วมันราคามันเกินในใจ พี่ไม่ต้องเช่านะครับ อ่าแค่พี่ add ไลน์มานะครับพี่ๆทุกท่านนะ add ไลน์มาสอบถามมาผมก็ดีใจแล้วนะครับอ่าเพราะว่าไม่โดนรุ่นนี้ก็อาจจะโดนรุ่นหน้านะโดนใจนะโดนอกโดนใจในรุ่นหน้าก็ได้ นะ อ่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะอู้ กลัวแพงอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเลยนะครับเลิกคิดนะสำหรับช่องอ้ายพาเพลินนี่ขออนุญาตให้ ลบออกจากความคิดของ พี เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ก็ อ่าเรียนนี่ นี่นะครับ ก็จบไปนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูแบบ เอ๊ะผมจะปิดชื่อไงอ่ะอ่ะผมให้ดูแว็บเดียวนี่นะ นี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เนื้อเดียวกันเลยนะครับเนื้อ เนื้อเดียวกับที่ผมโชว์อยู่นี่นะเนี่ย เนื้อเดียวกันเลยนะเนื้อเดียวกันเลย เออเนี่ยจบไปเป็นพันนะครับองค์นี้นะครับแช่น้ำมนต์นะครับทำไมถึงแพงนะครับรายการเนื้อขาวเนี้ยนะครับ จัดสร้าง เพียงแค่สองร้อยองค์นะครับอ่ามีย่อยมาอีกนะครับมีย่อยมาอีก อ่า ตามที่ผมได้โพสต์รายละเอียดชัดเจนใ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 นหน้าช่องที่ผมโพสต์เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะดูที่ผมโพสต์ไว้ อ่านี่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  นี่นี่หนึ่งวันที่แล้วเมื่อวาน นี่นะครับ อ่านี่นะครับ เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาว แช่น้ำมนต์นะครับสองร้อยองค์ ถ้ามีพลอย ถ้ามีแบบฝังพลอยนะ ถือว่าท่านโชคดีไปเลยนะได้ แสดงว่าท่าน รายการนั้นที่ท่านได้ไปนะสร้างเพียงแค่เก้าองค์นะครับหรือมีเพชรหน้าตั้งนะฮะหน้าทั่ง ก็แสดงว่าท่าน ได้ ท่านเป็นผู้โชคดีนะครับหนึ่งในเก้านะครับหรือผงตะไบทองนะครับก็สร้างเก้าองค์นะครับหรือเพชรแดงนะครับ ทำแค่เก้าองค์นะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับคือธรรมดา นะครับแบบนี้คือธรรมดานะครับ อ่านี่ ก็จัดสร้างในในสองร้อยเหรียญ นะ แต่ถ้าหากได้ เนื้อดำนะครับเนื้อดำก็จะมีพิเศษค่อนข้างเยอะเลยนะมีโอกาสได้ลุ้นเยอะเลยแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ให้ให้ชมอีกสักหนึ่งรุ่นนะแกะให้ชมสักหนึ่งรุ่นนะครับอ่าวันนี้เราเอารายการนำฤกษ์พิเศษไปก่อนนะครับท่านใดที่เช่าทันวันนี้นะครับก็ได้ชมความสวยงามความงดงาม กันก่อนนะส่วนรายการลุ้นโชคนะครับ รอนะฮะรอรอก่อนนะครับผมยังไม่อยากเปิดจองตอนนี้ยังไม่อยากเก็บเงินตอนนี้นะครับ ผมจะไม่อ่าถ้า ไม่จำเป็นนะผมไม่ไม่อยากเอ่อถือเงินนานนะครับ อยากแบบถือเงินแป๊บเดียวแล้วก็พี่ๆก็ได้รับของเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะ อ่าถ้าเป็นเนื้อดำนะครับก็จะมีเนี่ยเห็นไหม โรยพลอยเพชรหน้าทั่ง ผงตะไบทองนะปิด ทองหน้าหลังนะปิดเงินหน้าหลังเพชรแล้วก็เรืองแสงนะครับนี่ถ้าได้รายการ ตามที่ผมได้แจ้งไปคือท่านเป็นผู้โชคดีนะอ่ะประมาณนี้มาเดี๋ยวมาลุ้นองค์ที่สองกันนะครับองค์นี้เปิดปุ๊บนะครับทีแรกผมว่าจะไม่ทำคลิปแล้วอุ้ยพอเปิดอุ้ยสวยจริงนะโอ้ผมก็ไม่ยอมเห็นคนเดียวหรอกนะครับ อ่าจะไม่ยอมเห็นคนเดียวนะ และบวกอีกอย่างคือ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเผื่อเขามีอัปเดต รายการอะไรออกมานะครับผมก็อาจจะอัปเดตที่หน้าช่องผมนะครับจะมีการโพสต์ภาพนิ่งนะให้ทุกท่านให้ทุกท่านได้เลื่อนชมกันนะครับ เป็นระยะระยะ นะ อันนี้นะครับแล้วทีมงานเนี้ย ทำค่อนข้างสวยมากนะครับ มา อ่าบางท่านนะครับอาจจะได้ซองแบบไม่มีสติกเกอร์นะครับเพราะเนื่องจากนี่นะที่ผมเปิดภาพเมื่อตะกี้นะครับ เพราะ อาจจะหลุดนะครับหรืออาจจะติดไม่อยู่นะนี่ เพราะว่าจะแช่ในน้ำมนต์นะครับ นี่เป็นมวลสารนี่นะครับ นี่ องค์นี้นะครับแช่น้ำมนต์นะนี่ ผมว่าจะนำไปเลี่ยมกรอบนะท่านใดที่สนใจฝากเลี่ยมกรอบก็ แจ้งผมมาได้นะ นี่ก็จะแช่น้ำมนต์นะครับสำหรับรายการนี้นะเขาจะระบุชัดเจนเลยถ้าแช่น้ำมนต์ก็จะ ระบุใต้ฐานนี่เลยนะครับว่าแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับบางทีเขาก็องค์อื่นที่ไม่ได้แช่นะครับ แต่ก็ได้แช่นะครับแต่ก็จะแช่ทั้งถุงแบบนี้นะครับ ก็เลยบางถุงอาจจะ สติกเกอร์อาจจะลอกออกนะครับสติกเกอร์ก็จะมี รายละเอียดนะครับดังนี้นะครับนี่ วัดพระธาตุพนมนะครับวรมหาวิหารนะครับ ที่ระลึกครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับสมาคมอีสานนะครับพระเกจิพุทธาภิเษกเจ็ดรูปนะครับแต่ ในพิธีจริงๆนะครับวันที่เจ็ดที่ผมพอทราบในวงในผมก็พอรู้จักกับ พวกทีมนะ ถึงไม่ไม่ขนาดถึงแบบผู้สร้างนะครับก็จะเป็นพวกลูกทีมการ การจัดสร้างนะครับการดูแลงานนะครับ เขาบอกว่าในวันจริงนะครับอาจจะมีพระ ร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ร้อยรูปนะก็ติดตามนะติดตามชมไว้ให้ดี นะ นี่แต่หลักๆเนี่ยพระเกจิหลักๆเลยก็จะมีระดับแรกก็จะเป็นเจ้าวาดนะวัด พระธาตุ วัดพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็หลวงปู่มหาศิลาพระอาจารย์ สุริยันนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับหลวงปู่ หลวงปู่เวิร์นนะฮะแล้วก็หลวงปู่ประเสริฐ นะครับแล้วก็หลวงปู่คีบพีระปัญโยนะครับ โอ้หลวงปู่คีบท่าน ถือต้องยอมรับเลยท่านเก่งมากนะครับ อายุร้อย ร้อยกว่าปีนะ ท่านนี่แทบจะไม่พลาดเลยนะสำหรับถ้ามีงานอะไรเกี่ยวกับ วัดพระธาตุพนมนะครับ นี่มา เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะถุงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงนี้เลยไม่มีสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี ก็จะได้เป็นถุงที่มีสติกเกอร์ไปนะครับ นะก็ นี่พิธีพีมวลสารนะขนาดแค่พีมวลสารนะนี่ โอ้พระเหรียญก็ปั๊มเสร็จแล้วนี่เนาะ นี่ โอ้ยปั๊มเสร็จแล้วเนี่ย นี่นะครับ เตรียมเลยอันนี้ผู้สร้าง นี่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับอ่า เตรียมพร้อมกันหรือยังนะฮะเตรียมพร้อมกันหรือยัง นี่นะครับมา เริ่มกันเลยนะครับสิบเก้านาทีนะครับ ปั๊บโอ้โหได้แช่น้ำมนต์อีกแล้วครับเลข หนึ่งสองเจ็ดครับผม โอ้โหได้แช่น้ำมนต์ครับสององค์เลยนะ นี่ได้แช่น้ำมนต์สององค์เลยนะครับ อยากจะได้ผงดำนะครับผม อยากจะได้ผงดำ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมกรอบนะครับท่านใดสนใจนะแต่มีหลายท่านสอบถามมาเยอะอยากได้เนื้อขาวนะครับเพราะเนื้อขาวสร้างน้อยแล้วก็แช่น้ำมนต์นะอยากได้แต่องค์นี้รู้สึกว่าจะมีตำหนินะครับนี่เนื้อไม่เต็มตรงแขนนะครับอ่าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมเปิดราคาน่ารักน่ารักนะราคาแบ่งปันให้นะครับนี่ ยังไงก็เข้มขังนะเก็บไว้ได้นะครับ อ่ะอยากได้เนื้อดำนะอยากเห็นเนื้อดำจริงๆนะครับผมขออนุญาตแกะอีกหนึ่งซอง นะอ่ะเอากลางๆเลยนะครับ ขอกลางๆเลยนะครับมา อยากได้เนื้อดำนะครับไปคู่กับเนื้อขาว และแล้วก็ได้เนื้อขาวอีกแล้วโอ้โห สุดจัดนะครับแช่น้ำมนต์อีกแล้วหมายเลขหนึ่งสามสี่ครับ หมายเลขหนึ่งสามสี่โอ้โห หลายๆท่านเนี่ยอยากได้เนื้อขาวกันเยอะนะครับ แล้วทำไมผมแกะได้เนื้อขาวผมอยากได้เนื้อดำนะที่จริงนะฮะ ที่จริงแล้วผมก็อยากได้เนื้อดำไว้คู่กับเนื้อขาวนะ เปิดหาเนื้อดำอีกไหมเอาอีกไหม อ่าเพราะไหนๆเนี่ยถึงแม้ผมจะเปิดนะ ถึงแม้ผมจะเปิดเป็นองค์แบบนี้นะครับก็สามารถ บูชาได้นะสอบถามได้นะชอบเลขไหนอะไรไงนะครับหรือชอบองค์ที่มีตำหนินะเอาไปบูชาเฉยๆนะไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สามารถเอาไปได้นะครับเนื่องจาก น่าจะกำไรนะครับกำไรไม่เต็มนะครับแต่ มือเท้าครบ องค์หมดนะครับยกเว้นกำไรนะไม่เต็มนะครับกำไรไม่เต็มนะ มาขอด้านบนหนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์สุดท้ายจริงๆนะครับถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะ อุ้ยสร้างเยอะแท้ๆนะ เนื้อดำสร้างเยอะนะ เปิดมาโอ้โห แช่น้ำมนต์มาอีกแล้วนะครับ เลขร้อยเก้านะครับอ่ะก็พอแค่นี้แหละนะ อ่ะพอแค่นี้นะครับอ่ะท่านใดที่แบบว่าชอบถามหา เอ่อ เนื้อขาวอยากได้เนื้อขาวนะปิดเนื้อขาวแช่น้ำมนต์มา นี่ ชอบองค์ไหนนะครับ จัดไปนะครับปกติก็ตอนนี้ก็จบเป็นเป็นพันนะ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้เลข สามหกนะครับเลขสองหลัก ราคาก็จะสูงนิดนึงนะตามสัดส่วนเลขนะ อืมอันนี้ก็จะเป็นร้อยเก้านะทุกคนนะ อ่ะที่เหลือเอาไปลุ้นกันนะฮะเอาไปลุ้นกันได้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาแบ่งปันกันเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะลุ้นอยู่ลุ้นละห้าร้อยนะตอนนี้หรือ คือบางที่อ่ะคนที่เขาปิด เอ่อเก็บไว้เขาก็เก็บไว้เลยนะเขาเก็บไว้รอ เอ่อรอมาปล่อยพร้อมกับวันที่พระออกนะครับตรงเนี้ยนะ เป็นรายการเนี้ยจะเป็นนำฤกษ์พิเศษเลยนะครับย้ำนะว่าเป็นนำฤกษ์พิเศษ ถ้ารายการลังลุ้นขึ้นนะครับราคาขึ้นนะครับ นำฤกษ์พิเศษเนี่ย จะขึ้นปี๊ดไปก่อนเพื่อนเลย นะครับเพราะตอนนี้จะไม่ค่อยเห็นคนเอามาปล่อยกันนะครับ นี่ แล้วผมก็ได้โควต้าเพียงแค่ห้าสิบองค์เองนะครับใจจริงอยากได้เอามาสักหนึ่งร้อยองค์นะครับใจจริงผมนะอยากเอามาหนึ่งร้อยองค์เพราะว่ามาห้าสิบองค์อ่ะ ผมเชื่อเลยว่าไม่ไม่เพียงพอกับสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่อยากได้กันแน่นอนนะครับ นี่ อ่าองค์นี้จะมีตำหนิที่กำไรนะกำไรหายไปหนึ่งอันนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ นะสมบูรณ์ นี่ ด้านหลังนะครับสวยงามมากนะครับ หลวงปู่มหาศิลาออกแบบอักขระเลขยันต์ให้ด้านหลังเห็นไหม นี่สวยงามนะครับตามท้องเรื่อง นะ อ่านี่นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมก็ตามที่ผมได้แจ้งไปนะก็เดี๋ยวผมก็จะอัปเดต เรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆที่เขาลงมานะ อ่านี่นะครับเนื้อขาวแช่น้ำมนต์นะครับโอ้โหโชคดีมากเลยผมแกะได้ ได้แต่องค์แช่น้ำมนต์นะครับหรือที่อยู่ข้างหน้านี้อาจจะเป็นแช่น้ำมนต์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่ มันเดายากนะทุกคนนี่ครับเพราะว่าเป็นถุงซีลแบบทึบแสงนะครับ แสงไม่สามารถลอดผ่านได้นะครับก็เลยไม่รู้ด้านใน ไม่รู้จริงๆด้านในด้านในคือเป็นเนื้ออะไรนะครับแต่ใจจริงอ่ะผมอยากจะ เออผมคาดว่านะคือแกะยังไงต้องโดนเนื้อดำแน่นอนนะครับเพราะเนื้อดำสร้างเยอะกว่าเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวแช่น้ำมนต์ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนก็ข่าวสารน่าจะครบถ้วนเนาะก็เดี๋ยวรอ ลังรุ่นโชคนะครับเดี๋ยวรอเปิดจองนะครับสำหรับพระเหรียญก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวรอเปิดจองนะครับออกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ ในวันที่เปิดจองนะครับผมอาจจะเปิดจองสักล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์หรือก่อนพระออกสักห้าวันนะครับก็ เดี๋ยวติดตามเอาไว้นะครับ แรงแน่นอนนะเดือดแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่แพ้เจ้าสัวเหนือดวงเมื่อปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ้ายพาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับคำพูดคำจาใดที่ผิดพลาดหรือ ไม่เข้าหูเข้าตาก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ